อ่า นะครับ ตอนนี้คุณอยู่หน้าแรก eBay ถูกไหมครับ
ถูกค่ะเดี๋ยวขอเอาขึ้นก่อน
อ่า ไม่ไม่โอ๊ตจะบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรานัดนัดสอนกันจริงๆ
เป็นสูงวัยแล้วมันจะแบบ
แต่ให้เข้าใจว่าจะบอกว่าสอนผ่านทาง skype อะครับ มันเหมือนนั่งข้างกันเลยไหม
เออใช่ใช่มันแชร์ตรงนี้ได้เลย
ใช่ มันสามารถแชร์แล้วก็เดี๋ยววิดีโอเนี้ยครับ เราอัดเก็บเอาไว้แล้วเดี๋ยวพอจบพอจบฮะ เราก็สามารถที่จะไปดูทบทวนได้ ดูซ้ำได้ด้วย อื
โอเค
ม อย่างนี้สะดวกไหมครับ
สะดวกดีค่ะกำลังจะหาว่าเอาฟอนต์มันใหญ่ขึ้นได้ยังไง
อย่างนี้ อ๋อ ฟอนต์ใหญ่มันมาด้านขวาครับ
ไป
ด้านขวา อ่า ที่จุดจุดจุดอ่ะ เออ กดแล้วก็มันจะมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ กดบวกไป
เออโอเค
อ๋อ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่อะครับ โอ๊ตสามารถเห็นหน้าจอ หรือ หรือโอ๊ตจะแชร์หน้าจอโอ๊ตให้คุณดูได้ไหม
ได้ค่ะ
อืม มันจริงๆมันก็ไม่ต่างอะไรจากนั่งข้างกันเลยนะ
เออ ใช่ใช่มันมันโอเคด้วยลดเสี่ยงเรียกโควิด
อืม เพราะว่าบางคนแบบไม่เข้าใจไง พอเราบอกว่าสอนออนไลน์เขาแบบเหมือนตั้งกำแพงละ
อ่ะใช่คือคือบางคนเขาไม่ถนัดจริงๆค่ะแต่ทุกวันนี้เรียนโยคะเรียนอะไรก็ยังเรียนออนไลน์อยู่เลย
โหแม่ง เอาแต่แต่อันนี้คือเห็นจอนะ ไอไอโยคะยังเห็นแบบดูวิดีโอดูอาจารย์สอนอะไรใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
แต่นี่คือผมเห็นจอคุณเลยนะ
ใช่ใช่
แล้วไม่ว่าคุณจะเลื่อนเมาส์ แต่ว่าเพียงแต่ว่าผมอาจจะไม่ได้เข้าไปรีโมทคุมเมาส์คุณน่ะ
อ่าใช่แต่มันก็ไม่ต่างกันหรอก
แต่ผมเห็นเมาส์คุณ
<laughs> คือมัน
เห็นเมาส์คุณว่ามันอยู่ตรงไหน ตำแหน่งไหน ผมก็บอก เอ้ย ไปทางซ้าย คือบางทีมันไม่ถูกใจหาเมนูไม่เจอก็มีนะ ผมก็บอก มุมขวาบนครับ มุมขวาบน มุมซ้ายล่าง อะไรเงี้ย เราต้องหามันให้เจออ่ะ
เออเออก็อย่างเงี้ย
อาจจะหาจุดเด่นแต่อย่างน้อยอย่างเงี้ย อีก อีกนิดนึง การคุยแบบเนี้ย คือเหมือนให้คุณเห็นจอคุณเลย มันเป็นการสอนแบบจับมือทำ ถามว่าถ้าเกิดเราไปนั่งฟังบรรยายอะครับ แบบเหมือนกลุ่มละสิบยี่สิบคน ดูคนเขาเปิดโปรเจคเตอร์ครับ กับแบบอย่างเงี้ยที่แบบว่า เฮ้ย กูได้ทำจริงๆอะ ระหว่างที่พูดไปเราได้ทำไปแล้วเดี๋ยวดูคลิปทบทวน คุณว่าอันไหนมันจะเข้าหัวกว่ากัน
อันนี้ค่ะมันต้องทำไปด้วยก็เลยถึงถามโค้ชไงว่าแบบเฮ้ยแบบเอ่อต้องใช้สองเครื่องไหมเออจริงๆเออนึกออกแล้วว่าใช้เครื่องเดียวตรงนี้ก็ได้เพราะว่ามันแชร์จอได้
ใช่ เพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าด้วยความที่เราได้สัมผัสได้จับทำด้วยอย่างเงี้ยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปทบทวน
ค่ะ
คุณว่ามันต้องเข้าหัวบ้างไหม
โอ้มันแน่นอน <laughs> ถ้ามันก็ต้องจำได้คือประเด็นคือได้ลงมือทำใช่ใช่ประเด็นได้ลงมือทำ
<laughs> ประเด็นคือต้องการให้มันเข้าหัว ไม่ใช่ว่าแบบเหมือนคุณไปนั่งฟังเรียนสิบยี่สิบคนแล้วแบบว่า เฮ้ยเขาพูดอะไรวะ กูตามไม่ทัน แต่จะให้เขารอกูก็ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้นี่ไงเขามีขายกระเป๋าด้วยนี่ไงเต็มเลย
เยอะแยะครับ มีทุกอย่างฮะ แล้วก็เหมือนที่โอ๊ตบอกอะของเซเว่นเซเว่นอะไรมีครบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดูขำ
เออเนี่ยเดี๋ยวมาลองดู
ๆ อันนี้
โอเค
อันนี้ อันนี้ อันนี้ดีกว่า เอ้ยไม่ได้ อันนี้มันอัดคลิปอยู่ เปิด เปิดให้ดูขำๆแล้วกัน นี่โอ๊ตเปิดให้ดูขำ เดี๋ยวโอ๊ตจะ share screen ใหม่
ค่ะ
อ่า เปิดให้ดูขำๆว่ามีอะไรที่ที่มันขายได้บ้าง
ไม่ถามนิดนึงคือถ้าสมมติว่าอย่างเงี้ยเราไปเอารูปเขามาลงอย่างเงี้ยมันมันไม่ผิดอะไรหรอคะคุณโอ๊ตคืออย่าง
ครับ คืองี้อ่ะ คุณดูจอโอ๊ตก่อน คุณดูจอโอ๊ตก่อน
อ่ะ
อ่ะ ถ้าเป็นไปได้เราถ่ายเองจะดีที่สุด หนึ่ง
ค่ะ
อ่ะ แต่สองถามว่าอย่างนี้ครับ
ก็สั่งมาถ่าย
ถ้าคุณไปเอาที่นี่มาครับ เขาจะฟ้องคุณไหม
อืม
ที่นี่เขาจะฟ้องคุณไหม เขามีครบทุกอย่างไหมของ
ไหนคะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้แชร์อยู่ใช่ไหมคะ
ดูดู skype เปิด skype มาเต็มจอโอ๊ตแชร์ละ
เดี๋ยวต้องไปกดอะไรไหมคะ
ก็เปิด skype มาเต็มจอครับ โอ๊ตแชร์ละ
โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงน่ะโอเค
อ่า ดูหน้าจอโอ๊ตเนี่ย คุณว่าคุณมาเอารูปที่เนี่ย เขาจะเล่นอะไรคุณไหม
อืมคงคงไม่มั้งใช่ไหม
อืม ไม่เล่นหรอก อย่าไปเอารูปนี่มันมีเจ้าของคนย่อยๆ อย่างนั้นเขาเห็นเขาฟ้องได้
ไม่ก็คือของพวกนี้มันก็ที่ไหนมันก็คล้ายๆกันไหม
ไม่แน่หรอกคนถ่ายรูปตัวเองเขาจำได้
<laughs> มันก็
บางอย่างอ่ะมันก็เสี่ยงอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าเอาอย่างเงี้ยเขาไม่มายุ่งเราหรอก ถ้าเป็นสินค้าทั่วไปนะ แต่เสื้อผ้าคุณเองคุณก็ถ่ายเองเหอะ
อืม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 
ใช่ไหมแต่ถ้าเราจะขายของแนวเนี้ย ไม่เป็นไร แล้วคุณดูนะ นี่ให้ดูของในที่โอ๊ตบอก ในราคาสีเขียวครับ ความหมายคือขายได้แล้ว บน eBay นะเดี๋ยวจะสอน
ว้าว อ้าว
<laughs> อ่า ดูดิ
สามสิบเก้าก็ประมาณหุ้ยพันหนึ่งเหรอสี่สามสิบโอ้ย
คุณดู
พันสองเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูของบางอย่างที่แบบว่าเห็นราคาแล้วแบบ อ่ะ มีคุ้นเคยหน่อยไหม อ่ะ สาวๆ อันนี้ อันนี้ถูกไปนิดนึง บางอย่างราคาดีๆ ไม่ดีก็มี
อืมอืมอ่าอ่าโป๊ยเซียนอันนี้ซื้อฝากเพื่อนต่างประเทศบ่อย
อ่า อ่า น้ำมันมวยเขาชอบ ก๊กเลี้ยงก็มา ตาบูก็มาเห็นไหม
อืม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  อืม
นี่สีเขียวคือขายได้แล้วหมดเลย
โอ้
ทุกอย่าง
อื
อืมแล้วพอเรามานับเรากำไรประมาณชิ้นละร้อยหนึ่งอะได้
ม
อืม หรือจะเป็นแบบ อ่ะ คุณแนวเสื้อผ้าสีเขียว อันนี้ อันนี้ทำ กำลังทำคลิปอยู่ อ่า
ไม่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 แนวไหนคะเสื้อผ้าก็ไม่ค่อยถนัด
เอาเหรอ ไม่นี่ไง ดูดิแล้วดูราคาดิ
เอาแบรนด์เนมอยู่
ดูราคาขายดิ
เออแต่ชอบของแบบเมื่อกี้มากกว่าน้ำหนักมันไม่เยอะส่งของง่ายด้วย
อ่าใช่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  ส่วนหนึ่งใช่อย่างนี้ก็ได้
อืม อ่าอ่าอ่า
สายพระเครื่อง
เออ เราดูไม่เป็นอ่ะ
อืม ดูไม่เป็นก็ข้ามไป ถูกต้อง <laughs> เนี่ย
คือของทั่วไปเมื่อกี้น่าสนมากกว่าคุณโอ๊ตเพราะว่าหลักๆก็คือต่อไปก็คงคงมาเน้นแบรนด์อะแต่เริ่มต้นก็อย่างที่คุณโอ๊ตแนะนำ
เนี่ยโอ๊ตจะบอกอย่างเงี้ย คุณจำเป็นต้องสต็อกไหมอะ
ไม่
เออ
เดินไปซื้อเอาถ้าเกิดเขาสั่ง
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราสามารถเริ่มต้นแบบขายแบบไม่ต้องจับ เอ้ย คือขายแบบจับเสือมือเปล่าอ่ะ
เออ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 เข้าใจ
แล้วถ้าเกิดเราเราโพสต์อะไรไปมันก็คือเสียแค่แรงบางคนบอกเสียเวลาแต่ถามมันมีอยู่เคสหนึ่งมีเพื่อนคนหนึ่ง
โอ้ยโน คุณเอาเวลาอย่างเออมาทำอันนี้ดีกว่า
เขาเขาเปิดร้านแบบเปิดร้านเปิดร้านขายไอ้ไม่ให้เปิดร้านไอ้เนี่ยแม็กไอ้แฟลตอะแฟลตแฟลตโฮมอะ
อืม
เสร็จแล้วตอนแรกก็มองไงธุรกิจขายออนไลน์มันมาแต่ปัญหาคืออะไรรู้ป่ะพอเปิดปุ๊บแม่งเปิดกันเต็มเลย
ใช่ อืมใช่คือตอนนี้มันแข่งขันสูงมากคุณโอ๊ตในบ้าน
ถ้าคุณลอง ถ้าคุณลองไปลองหาคลิป YouTube นะถ้าเกิดจะเปิดแฟลตโฮมนะผมบอกเลยครับเจ๊งครับหรือไม่ก็กว่าจะคืนทุนอีก ห้าหก ปีที่คุณคุณลงลงเงินไป
แฟลตโฮมนี่คืออะไรคะ
ก็ไอ้ร้านแฟดอะร้านแฟดมันจะมีสองแบบคือแฟดเอ็กเพรสอันนั้นคือแฟดเปิดเองแล้วก็ให้แฟรนไชส์เปิดคือแฟดโฮม
ส่งของอะเหรอ อ๋อ อ๋ออ๋อเคยคิดเหมือนกัน
แล้วคุณสังเกตแถวบ้านคุณเนี่ยมันมันเปิดกันยิบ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 หรือปะ
เออเออเออใช่แข่งขันเยอะ
มีไหม มันมีสาขาเดียวไหม
ไม่ไม่
เออถ้ามันสาขาเดียวมันก็โอเคนะทุกคนก็ต้องวิ่งมาหากูใช่ปะ
อืม
อ่าแต่ตอนนี้แฟลตโฮมเป็นไงฮะเปิดแบบยุบยิบเลยแล้วโหคนนั้นก็แบ่งไปกำไรชิ้นหนึ่งสองสามบาท
อืมใช่ จริงโอ้ยไม่ไหวหรอกมันต้องกี่เคสอะถึงจะ
เมื่อไหร่จะคืนทุน ตอนนั้นเพราะฉะนั้นคนคนหรือหรือเอาง่ายๆคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะสมมติถ้าจะเปิดร้านขายของกินอะก๋วยเตี๋ยวลงทุนกี่แสน
โอ้ยเคยทำมาแล้วคาเฟงคาเฟ่ไม่ไหวกาแฟกาแฟทำมาหมดแล้วค่ะ
ลงทุนกี่แสนครับตกแต่งอีกครับ คืนทุนไหมฮะหรือเจ๊ง
เออจริง ตกแต่งเป็นร้าน <laughs> ตกแต่งเป็นร้าน
อ่ะแต่เนี้ยเนี่ยขายออนไลน์อย่างเงี้ยแล้วขายฝรั่งเนี่ยคุณดูกำไรต่อชิ้นดิ
ใช่ใช่ใช่เห็นด้วยโอ๊ตเห็นเห็นด้วย
จับซื้อมือเปล่าอีก เออ
ชอบคือจริงๆศึกษามานานแล้วเราเราไม่คือเนาะเรายังไม่ได้เอาจริงอะค่ะก็เลยเออปีนี้มันต้องเอาจริง
นี่เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้เข้าในกลุ่มด้วยเนี่ยคุณเจโคตรเก่งเลยคุณเจนี่มามามาบอกเทคนิคด้วยฮะว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ eBay ภายในไม่กี่เดือน
นะคะ โอ้ย ขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวให้เข้ากลุ่มแต่นี้คุณเจเข้ามาแชร์เองเดี๋ยวไปลองไปอ่านนี่โอ๊ตกำลังจะทำคลิปคุณเจเหมือนกัน
ขอบพระคุณ
เนี่ยเนี่ยก็คือเขาบอกเลยหนึ่งถึงสามเดือนทำยังไงคือแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงนะมันแต่ตีไปง่ายๆโอ๊ตมองว่าประมาณหกเดือน
อืมอืมอืม เออเข้าใจ เออ
แต่ถามเหอะคุณเปิดร้านกาแฟปีหนึ่งยังไม่คืนทุนเลย
เรา ใช่
<laughs> บางคนแบบโอ๊ยหกเดือนแม่งโคตรช้าคุณเอ้ยคุณไม่เคยทำธุรกิจคุณไม่รู้
ไม่ เอออันนี้โอยอันนี้พี่ผ่านมาสารพัดคุณโอ๊ตคือแบบจะเข้าใจเลยคือระยะเวลา
ถามว่าหกเดือนเร็วไหมคุณ
เข้าใจ นะ
หกเดือนเร็วไหม
เร็วนะเอาจริงๆเอาจริงๆ
คนอื่นเป็นปียังไม่คืนทุนเลยค่าลงทุนน่ะ
เพราะว่าว่าหนึ่งเงินเรามันไม่ได้ไปหมุนตรงนั้นเออมันก็คือเรา
ครับ
มัน work เลยแหละใช่ไหมอืม
อืม อ๋ออีกนิดนึงเมื่อกี้เมื่อที่ไปบอกว่าเพื่อนเขาเปิดร้านแฟด เขาบอกว่าลงลงของ
อืมอืม
eBay มันเสียเวลาชั่วโมงสองชั่วโมงแต่ถามว่าถ้าคุณเปิดร้านแฟดอะแล้วไม่มีลูกค้าคุณก็นั่งหงอยอะเวลาที่แม่งทิ้งทิ้งไปเอามาทำ eBay ดีกว่า
ไป เออเออเออ
จริงไหมเหมือนคุณเปิดร้านกาแฟ
มันมันมันแล้วแต่มุมมองมันแล้วแต่มุมมองคนอ่ะ
คุณ ไม่ไม่บางคนแค่พูดว่าเวลามันทิ้งไปแต่โอ๊ตจะมองให้คุณมองอีกมุมหนึ่งว่าเหมือนอ่ะเหมือนพี่บอกพี่เปิดร้านกาแฟถ้าพี่เปิดร้านกาแฟแล้วแม่งสองชั่วโมงนั้นไม่มีลูกค้ามาเลยแต่พี่ก็นั่งนั่งเฝ้าไหม
อืม ถูก
มันก็ต้องมันก็เสียเวลาทิ้งไปฟรีๆแทนที่เราจะเอามาหาของ
เอออันนี้โพสต์ โพสต์ที่ไหนก็ได้เนาะอันเนี้ยไปไหนก็โพสต์ได้
ใช่บางทีเหมือนอะถ้าเป็นของ Shopee นะ สมมติเอ้ย ฉันอยากอยู่เชียงใหม่ว่ะ มีบ้านเพื่อนเพื่อนให้อยู่ฟรี มีอินเทอร์เน็ต อ่ะ พี่ก็ไปนั่งขายที่นั่น ขายได้พี่ก็สั่งของ Shopee ส่งไปเชียงใหม่ได้ไหม
ได้
เออ มันจะคือแบบทำงานที่ไหนก็ได้เลยอ่ะ
อืม
ถ้าเกิดเหมือนเราแบบจับเสือมือเปล่าเซเว่น
อืม
Shopee อะไรอย่างเงี้ย ขอให้แม่งกูอยู่ใกล้เซเว่นเซเว่นมีของที่กูขาย กูอยู่ใกล้แมคโครโลตัส
อืม
พอเดินเข้าไปไอ้ของที่ฉันขายได้ฉันวิ่งไปซื้อแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไทยได้เลย
อืมส่วนใหญ่เราส่งไปรษณีย์เหรอคะ
มันมีสองแบบครับ มีส่งไปรษณีย์ไทย ส่ง ดี เอช แอล กับส่งพวกชิปปิ้ง แต่โอ๊ตก็จะสอนแล้วว่า ถ้าเราจะขายอะไรเราควรจะส่งแบบไหน แล้วเราต้องศึกษาเรื่องน้ำหนัก เรื่องชิปปิ้งที่เราจะส่งเรื่องราคา เพราะมันเป็นต้นทุนที่เราจะตั้งราคาขาย เราต้องรู้
ค่ะ
พอเรารู้แล้วเสร็จปุ๊บ พอเราตั้งราคาขายที่ขายไปเนี่ย บางคนบอก ของนะ บางคนบอกของ สองพัน ค่าส่ง สามพัน
อืม
แต่ถามว่าพี่คิดนะ เคยไหมแบบเราอยากซื้อของเกาหลีอะแล้วค่าส่งแม่งแพงกว่าของอีกอะ
อืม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 เคยนึกนึกออกนึกออกพวกแบบ
มันก็ปกติ คนส่งของต่างประเทศบางทีมันปกติแบบบ้านเขาหาไม่ได้เขาต้องใช้อ่ะ ฉันก็ต้องยอมจ่ายค่าขนส่ง
อืม อืม
อืม ประเด็นคือของฉันอยากได้ไง
ใช่ใช่ใช่ต้องหาของที่เขาอยากได้ให้เจอใช่ไหมคะ
อืม คือเอาง่ายๆอ่ะพี่ขายของใช่ไหมพี่ทำธุรกิจมา การทำธุรกิจไม่มีอะไรมากครับ demand ครับ
อืม
ถ้าถ้าไอ้ที่พี่คิดร้านกาแฟพี่คิดว่าโอ้ย demand มันโอเคไง ฉันเปิดร้านกาแฟไอ้ฉันเปิดร้านคาเฟ่ demand คนมันต้องมาแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราคาดกับสิ่งที่เราคิดอะ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ demand อย่างเดียว พอเราเราขายของแล้วอะทำเลก็เป็นสิ่งสำคัญ
อืมค่ะ
ถูกไหมในโลกอินเทอร์เน็ตทำเลคือ keyword
อืม
ครับ ก็คือเราต้องหา demand แล้วก็ keyword
เออพวกนี้คือไอ้ที่ ที่คุณโอ๊ตบอกว่าแชร์เครื่องมือใช่ไหมคะ
อ่ะเครื่องมือดูคลิปที่โอ๊ตให้ดูหรือยัง
มัน ดูแล้วพี่ดูแล้ว
อ่ะ พี่ดูตรงนี้อ๋ออ๋อเดี๋ยวนะ อ๋อ
พี่
โอ๊ตเปิดโปรแกรมอยู่พี่ไม่อ่านี่นี่พี่นี่คือเครื่องมือเปิดสดเลย
พี่พี่
บางคนเนี่ย อันนี้พี่เห็นกำลังโหลดอยู่เห็นไหมแผนเอ่อแผน keyword เห็นปะ
ค่ะ
อ่ะประเด็นคือเนี่ยครับ คนเดี๋ยวนี้ยุคนี้อยากได้อะไรก็ต้อง search Google ไหม
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นข้อมูลของ Google นี่น่าเชื่อถือไหม
เราเสียงตรงไหน ค่ะ สักครู่นะคะ
เสียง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 
ค่ะโอเคค่ะ
อ่ะ นี่ครับพี่เนี่ย Railway Ticket บังเอิญเมื่อวานโอ๊ตไป search มา Railway Ticket ก็คือตั๋วรถไฟ
อืม
พี่ดูนะ เห็นไหมมันมีดาวเลยนะเห็นปะ
อืม
คือช่วงไหนครับ
เส้นฟ้าเส้นแดงคืออะไรคะคือ
เส้นแดงคือ search ทางมือถือ
อ๋อ
เส้นฟ้ายังไงก็มากกว่า แต่เส้นแดงก็คือแต่พี่ดูช่วงที่มัน low นี่คือช่วงต้นปีโควิด
อืม
เพราะฉะนั้นเห็นไหมคนไม่เดินทางไง
อืม
ตกเลย แต่ตอนนี้เห็นไหม
อืมเออ
แปลว่าสถานการณ์คนอเมริกาเป็นไงแล้วกับโควิด
สีฟ้านี่คืออะไรนะคะรวมนี่คืออะไรอะคะ
ทุกอย่างครับทุกอย่างที่ search คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต
อืมอืม
ทุกอย่าง แต่สีแดงนี่คือผ่านมือถือ
อืม
เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นถามว่าทุกคนเวลาจะทำธุรกิจอะไรคุณถามเทรนด์ไหม นี่คือเทรนด์
ใช่
และนี่สามารถเปลี่ยนประเทศได้ เนี่ย เราจะ search ในประเทศไทยก็ได้ พี่อยากทำธุรกิจในอะไรยังอยากอยู่ในเมืองไทย พี่ก็เปลี่ยนประเทศเป็นไทย แล้วก็ใส่ keyword ที่พี่สนใจได้เลย ทุกคนเดี๋ยวนี้ถามว่าเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดพี่อยากหาข้อมูลอะไรพี่ก็ยังเข้า Google ป่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือสถิติครับ ทุกอย่างนี่คือความต้องการครับ ถ้าเขาไม่มาต้องการเขาไม่ search Google หรอกครับ
อืม
ทุกคนถามหมดว่า เอ้ย ฉันจะทำอะไรดี แต่ถามว่าคนที่เขาขายดีอยู่บางทีเขาบอกพี่ไหม
ไม่
กูขายดีอยู่ กูจะบอกมึงทำไม เดี๋ยวแม่งมาตัดกูใช่ไหมแต่ข้อมูลตรงนี้ผมให้เป็นเครื่องมือ
เออเดี๋ยวมีคู่แข่ง อืม
คุณอยากทำอะไรคุณไปวิเคราะห์แอบแอบคิดของคุณเองได้เลย
อืมอืมอืม
นี่คือตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือเหมือนตัวนี้เป็นเครื่องมือเป็นลิงก์
ค่ะ
พี่ดูนะ สมมติเรา blank เลยอ่ะ ผมบอก เฮ้ย มาขาย eBay พี่ก็บอก เฮ้ย เหมือนในคลิปอะ กูไม่รู้จะขายอะไรดี ใช่ไหม
อืมค่ะ
ลิงก์เนี่ยพี่ ดูนะ สมมติพี่มาที่หมวด หมวดของเล่นแล้วกัน อ่ะ สมมติของเล่น เฮ้ย อะไรเนี่ย trading เอ๊ะ ลองกดไปดูซิ อ่ะ เห็นในเมืองไทยน้องๆเขาเล่นกันปะ
อื
มีมูลค่าไหมครับ
ม
บน eBay
เกมใช่ไหมการ์ดเกมใช่ไหม
มีมูลค่าไหมครับ บน eBay
โอ้ไม้สกอต
แล้วแล้วคุณดูราคาครับ คุณดูราคาครับ ขายกันเท่าไหร่ครับ หลักอะไรครับ
อืม
การ์ดเกมนี้เขาขายกันหลักอะไรครับ เส้นนี้คือเขาไปต่อราคานะ อ่า แต่เนี้ยเนี่ยจบราคานี้เลย เท่าไหร่ครับ
ฮะนี่อะไรเหรอ
เอาวันก่อนมีข่าวนะ คนไทยขายการ์ดโปเกมอน สิบสี่ล้านอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
ได้บ้านเลยอ่ะ นี่แม่ง นี่แม่ง นี่ไม่ใช่คนไทยหรอกฝรั่ง
อืม
ค่าส่งอีกหมื่นเหรียญ เย็ดเข้ <laughs> ส่งเหี้ยอะไรหมื่นเหรียญวะ เอ้ยหมื่นบาท
เออ
หมื่นบาท หมื่นบาท แต่ขายได้สองล้านสองครับ
คือค่าส่งนี่คือเอ้ยไม่ใช่คือการ์ดเกมอืมอืม
ทุกอย่างขายได้หมดครับ บนโลก eBay
เออนั่นแหละมันประเด็นคือมันก็แบงค์เหมือน
แต่มือใหม่มัน blank ไง
พี่ก็ไม่รู้จะขายอะไร
ประเด็นก็คือเหมือนที่ในคลิปอะโอ๊ตที่โอ๊ตบอกว่า สมมติอย่างเงี้ยอะสมมติคุณ blank มา คุณเข้ามาใน transportation อะไรว่าหมดอะไรไม่รู้ transportation เนี่ยแล้วคุณก็ดูไปเรื่อยๆ
อืม
จนแบบ ฮะ ไอ้นี่ คืออะไรครับ
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
ไม่รู้จริงๆพี่ไม่อ๋อเหรอ
ทะเบียนรถ นี่ก็คือ keyword ก็คือ
อย่างนี้ด้วย
license plate
อืมอืม
คือแปลว่าทะเบียนรถ อ่า
อืมอืมอืม
ถามว่าเราเคยคิดถึงมันมาก่อนไหมครับ จนกว่าจะกดลิงก์ผม
ไม่
เห็นไหม
ไม่
เสร็จแล้วพอเราเห็นมันปุ๊บ เรามาดูดิ เฮ้ย ทะเบียนรถ แล้วในในความตลาด ความต้องการของตลาดทะเบียนรถเป็นยังไงบ้าง
อื
หากันระดับไหนครับ ความต้องการที่อเมริกา เดือนหนึ่งเป็นเท่าไหร่ครับ
อันนี้คืออ๋ออันนี้เหรอร้านนี่เหรอ
ครับ เขาหากันบน Google ครับ เดือนกรกฎาคมครับ หนึ่งล้านครั้งครับ ทะเบียนรถ แปลว่าความต้องการของตลาดเป็นยังไงครับ
ร้านนี้ก็เยอะนะ <laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ ดูนะฮะ ลองเอาทะเบียนรถมา search ใน eBay ครับ มีคนขายกี่คนครับ
โอ้สองสามแสนกว่าคน
อ่าแล้วก็ดูดิว่า แล้วขายได้จริงไหม ต้องกดตรงนี้ดูสีเขียวนะ
อ๋อต้องดูสีเขียว
อ่าเห็นไหม สีเขียวแปลว่าขายได้แล้วครับ
อืม
ขายได้ไหมฮะ
ขายได้นะเก่าๆก็ขายได้เขาไปทำอะไรอ่ะ
ขายได้ไปกี่ชิ้นครับ อย่าสนครับ อย่าไปรู้ครับ มึงจะไปทำเหี้ยอะไรของมึง กูไม่อยากรู้ครับ กูรู้แค่มันขายได้ สี่สิบห้า เหรียญครับ แล้วแม่งสนิมแดกกินด้วยครับ แต่เป็นนิวเม็กซิอ๋อ
เออ
นิวเม็กซิโกยังในอเมริกา เขาเอาไปทำอะไรไม่ต้องสนใจครับ สนใจทำเหี้ยอะไร
เออ
ถูกไหม
วิร้อยยี่สิบห้าเลยเหรอ
อ่า
โอ้โห
สนใจทำเหี้ยอะไร
เยอะนะ
อ่า สมมติเราดูดีว่า แล้ว แล้วคนไทยมีขายไหมครับ ทะเบียนไทย
เราต้องดูที่ไหนอะ
อ่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวสอน แต่นี่ทำเร็วๆให้ดูก่อน และไอ้ทำที่ทำอยู่เนี่ย เดี๋ยวสอน อ่า ดูดิคนไทยขายมีไหม ทะเบียนรถ เมื่อกี้ขายกันได้เป็นหกหมื่น คนไทยขายกี่คนเอง
วิสิบสองคน
ที่ขายได้นะ แต่นี้เป็นทะเบียนเมืองนอกเหมือนกัน
ได้
อ่า แต่ทะเบียนไทยมีไหม
มี
ขายได้ไหม
นี่
สีเขียวแปลว่าขายได้แล้วครับ ขายเท่าไหร่ครับ สองอัน รวมค่าส่ง
เท่าไหร่เนี่ยยี่สิบเก้าสามสิบอ่ะ
อ่า สามสิบคูณสามสิบเอ็ด
อืม
สามสิบสองครับ เท่าไหร่ครับ
สามสิบพันหนึ่ง
ก็โอเคไหม
ก็โอเคไม่เขามาจากไหนเหอะ
โอ้ย ไอ้ร้านป้ายทะเบียนเยอะแยะ
อ้าวเหรอเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
นี่อะไรไอ้นี่ไงเนี่ยเคยไปไหม แถวไหนเนี่ยได้ยังไง
มหาวิทยาลัยรามคำแหงไงโอ้นี่ไงไอ้แผ่นละไม่กี่บาท
<laughs> ขายได้เท่าไหร่
เฮ้ย ขายตั้งโหเท่าไหร่เนี่ยแปดร้อยสามสองโอ้แปดร้อยประมาณเจ็ดแปดร้อยอ่ะ
อ่า อันนี้งาน ถ้ามีงานรับปริญญาแล้วก็ไปเก็บวันสุดท้ายอ่ะ
อ๋อนี่ไงนี่อ๋อก็พันเหมือนกันบวกค่าส่ง
อ่า เห็นไหม อะไรก็ขายได้ แต่เพียงแค่มือใหม่อ่ะ มือใหม่แม่งมันคิดไม่ออกว่ากูจะหาอะไรขายลิงก์ผมอ่ะ มันเหมือนเปิดไอเดีย
อื
พอคุณกดไปปุ๊บเฮ้ย
ม
ไอ้นี่ขายได้แล้ว แล้วพยายามจับจุดว่าสินค้าตัวเนี้ยมันคือ keyword อะไร พอเราได้ keyword เราลองไป search ต่อดี แล้วความต้องการน่ะ ขายของมันก็คือเราต้องรู้ความต้องการถูกไหม
อืมใช่
ถ้าความต้องการมันมีเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน แปลว่าสินค้าตัวนี้มีความต้องการอย่างเงี้ย โอกาสขายได้มีไหม
อืมมี
เราหาของได้ไหม
ใช
เรารู้ต้นทุนสิ่นค้า เรารู้ต้นทุนค่าขนส่ง ในเมื่อตลาดมันมีความต้องการ และที่บางอย่างมันจับเสือมือเปล่าได้ด้วย สมมติมันก็มีของที่จับเสือมือเปล่าด้วยแล้วมันมีความต้องการ มัน มันไม่ง่ายกว่ามันต้องไปลงทุนเหรอพี่
อืม นั่นน่ะดิ
เออ ที่เหลือเราก็แค่โพสต์ทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็เหมือนเหมือนเหมือนเพื่อนก็มาบอกเทคนิคในกลุ่มเลยเนี่ยเนี่ยหนึ่งถึงสามเดือนแรกคุณต้องทำยังไง เป้าหมายเป็นยังไงสี่ถึงเดือนหกเดือนเป็นยังไง เพื่อที่จะทำให้ภายในหกเดือนเนี่ย คุณมีกำไรเป็นหมื่นขึ้นไป แล้วถามว่าจริงๆอ่ะพี่ผมว่าพี่พี่ลองมาหมดแล้ว หรืออาจจะมีคนรู้จัก ถามว่าพนักงานประจำอ่ะเงินเดือนสองหมื่นเนี่ยถามว่ามีเงินเก็บไหม
ไม่
สองหมื่นกรุงเทพมีเงินเก็บไหม
ไม่ไม่พอ
ไม่พอ ไม่พอด้วย ถ้าต่างจังหวัดอะยังพอมี แต่ไม่พอเพราะอะไร ค่าเดินทาง
อ่ะ
ใช่ไหม กรุงเทพนี้ค่าเดินทางเป็นหลักเลย
อืมอืม
บางคนทำไมหาคอนโดใกล้ๆที่ทำงานถูกปะอ่ะ
อืม
ค่าอาหาร ค่าภาษีสังคมมีไหมออฟฟิศ
มีอยู่แล้วต้องสวย
เออ ต้องแต่งใช่ไหมผู้ทั้งผู้ชายผู้หญิง หมดนู่นหมดนี่ accessory สองหมื่นไม่มีเงินเก็บ
อืม เออเดี๋ยวงานแต่งงานบวชงานพระป่างานบุญเออก็ว่าไป
งานส่งงานศพมันทุกอย่างต้องใส่ซองหมดเพราะมันมีสังคมถูกปะแต่ถามว่าถึงอยู่กรุงเทพแต่ถ้าทำงานออนไลน์
โจ
แล้วคุณได้กำไรเดือนละสองหมื่นนะอยู่บ้านอย่างเงี้ยอย่างมากก็ไปส่งไปรษณีย์ให้ ดี เอช แอล มารับที่บ้าน แล้วขายออนไลน์ได้กำไรสองหมื่นไม่ต้องออกนอกบ้าน
อืม
ไม่ต้องสังคมมากมายเออสองหมื่นมีเงินเก็บไหม
อืม มีมี
อืมนี่แหละ ขายออนไลน์
อืม
ขายฝรั่งกำไรดีที่โอ๊ตบอกในคลิปแหละ
อืมอืมก็นั่นแหละประเด็นคือหาอะไรแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเป้าหมายพี่ก็คือต่อไปพี่ต้องขายแบรนด์เนมเพราะของเต็มร้านพี่เลยกระเป๋าอะ
เคลียร์ อืม ขายได้แบรนด์เนมก็ขายได้
อะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยว
แบรนด์เนมก็ขายได้ไม่มีปัญหา
เออแบบพี่มีพี่มีเป็นแบบพวกถุงกระดาษที่พี่ว่าฝรั่งไม่ทำอ่ะถุงกระดาษแบรนด์เนมมันตัดเป็นกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยเลย
ได้ได้ฝรั่งชอบฝรั่งชอบ
เออเออเออ
ผมคิด keyword ไม่ออกแล้วแต่มันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาเตรียมไว้ให้ดู หรือไอเนี้ย แต่ที่ผมคิดออกนะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ดูค่ะ
ที่มัน อ่ะไอเนี้ยไอกระเป๋าไอเนี้ยกระเป๋าปูนซีเมนต์ที่มันเอามาทำกระเป๋าอะ
มัน อ๋อนึกไม่ออกอ่ะคุณโอ๊ต
นึกออกปะ ที่ไอถุงถุงปูนเนี่ยถุงปูนซีเมนต์ที่มันเอามาทำกระเป๋าอะ
ถ่ายรูปให้พี่ดูหน่อย ถุงปูนเอาถุงนั่นเหรอ
นึกออกปะ
เออนึกออกเดี๋ยวพี่จะเอาให้ดูว่าถุงพี่ที่พี่ทำกระเป๋าเป็นยังไงสวยมาก
ได้ได้เดี๋ยวส่งให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้แต่รับรองเลยว่าทุกอย่างขายได้หมดแต่อย่างที่เราคุยกันนะครับอย่าคิดว่าจะขายของเราอย่างเดียวมันยังมีของอีกหลายอย่างที่แบบ
เออเดี๋ยวพี่อยากขายพวกนี้โอเคได้ ค่ะ อ่า
เหมือนจับเสือมือเปล่าได้อะมันมันให้เราทำอีกเยอะแยะหาเงิน
มันเรียกลูกค้าเนาะเออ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 เรียกให้เขาเขารู้จักร้านเราใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่โอเคเคลียร์นะอย่างนี้แปลว่าเดี๋ยวพอเราเรียนกันจริงๆพี่ก็คือเราแชร์หน้าจอกันรู้เรื่องนะ
ค่ะเข้าใจค่ะ
อ่าเคลียร์นะครับนั้นเดี๋ยวไปเตรียมเตรียมภาพอะไรส่งให้ผมก่อนก็ได้นะแล้วก็พรุ่งนี้สิบเอ็ดโมงนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ